สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Priaw Riku คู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 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับมีชิ้นงานของ X Max นะมีของ X Max เข้ามา ให้เราทำกันนะครับ จะมี ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นหน้า ของ X Max มินี่มินี่นะครับแล้วก็มีประมาณนี้นะครับชิ้นงานวันนี้เราจะมาทำชิ้นงานฟิล์มลอยน้ำลายเคฟล่าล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 ากัน ครับผม ก็ เรามาเริ่มโดยการขัดชิ้นงานก่อนนะครับ จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับเอาเครื่องนี้ขัดแล้วมัน มันไม่เข้าเนื้อนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นเครื่องนี้ขัดแทนเริ่มกันเลย จะเข้าเนื้อง่ายกว่า ประมาณนี้ จะเข้าเนื้อง่ายกว่ากันนะครับไม่ใช่ว่าเข้าเนื้อตัวเองแบบเข้ากระเป๋าตัวเองนะ ครับผมตอนนี้ก็ขัดไปจนถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับเป็นชิ้นนี้นะครับชิ้นหน้าชิ้นสุดท้าย นะครับตอนนี้ก็ได้ทำการขัดทุกๆชิ้นแล้วเรียบร้อยบางคน บางคนบางคนอะไรก็ขัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาขัดชิ้นนี้แล้วเราก็จะเอาไปพ่นสีรองพื้นกันเลยตอนนี้ก็เดี๋ยวไปพ่นสีรองพื้นกันเลยนะครับ ครับผมหลังจากคืนที่แล้วนะครับได้ทำการพ่น รองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมก็ได้มาทำการเก็บ ผิวชิ้นงานนะครับเก็บผิวชิ้นงานให้ผิวมันเรียบนะครับก่อนที่จะไปพ่นสี พื้นหรือว่าสีดำนะครับ สีที่จะทำ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกสักครู่เดี๋ยวผมไปลงสีรองพื้น ครับผมนี่ก็ทำสีดำไปเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อจากนี้ไปเราก็จะมาชุบฟิล์มลอยน้ำกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีละชิ้นเลยว่า ชุบยังไงนะครับ ไม่มีการจกตา นิดหน่อยนิดหน่อยเร็วๆ ครับผมชิ้นต่อไปเราก็จะเป็นชิ้น คิ้วหน้านะ น้ำมันจะหยดใส่ปลั๊กไฟนะครับก็เลยแบบ ไม่ให้ดูนาน โอเคให้ชมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันอีกทีหนึ่ง ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับ ของการทำฟิล์มลอยน้ำอันนี้ที่ที่บอกว่า ทำไมบอกว่าสามวันสี่วันได้นะครับ บางชิ้นบางงานถ้ามันถ้ามันเยอะไปมันก็ทำหลายวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงาน ที่เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วในที่นี้คือไม่ใช่เสร็จแบบสมบูรณ์นะเสร็จแบบสมบูรณ์ผมคือ อ่าต้องไม่มีเม็ดต้องไม่ทิ้งเม็ดอะไรแล้ว ตอนนี้ก็คือมันก็ยังมีเม็ดมีอะไรอยู่นะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะขัดชิ้นงานใหม่นี่ก็ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับแล้วลองมาดูตอนชิ้นงานสำเร็จแล้วนะครับ ตรงนี้แหละเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ พี นะครับ ไม่ได้โกหกนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี ขัดให้ดูเห็นๆเลย เนี่ยนะครับ ให้ดูกันจะๆเลย ทุกชิ้นจะขัดแบบนี้นะครับแล้วเราก็ลงแลกเกอร์กันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาดูตอนลงแลกเกอร์เสร็จนะครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมขอไปขัดให้มันเสร็จก่อน ครับผมตอนนี้ก็ทำการขัดเปิดผิวนะครับผิวแลกเกอร์ที่มันเป็นตะตุ่มตะตุ่มอะไรเนี่ย ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาซ้ำแลกเกอร์กันอีกรอบหนึ่งเขาเรียกว่า double แลกเกอร์นะครับก็จะประมาณนี้ทีแรกมันก็จะเงานะ ตอนนี้ก็ขัด พอขัดเสร็จก็จะประมาณนี้ ครับผมวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับชิ้นงาน ฟิล์มลอยน้ำลายเคฟล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับอันนี้เป็นขัดผิวพอขัดผิวเสร็จแล้วก็พ่นแลกเกอร์ลงไป ปกตินะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานกันใกล้ๆนะครับ เป็นชิ้นงานของ Yamaha X Max นะครับอันนี้จะเป็นครอบ แผงคออันนี้เป็นครอบหน้าบังโคลนหน้า บังโคลนหลังแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นครอบข้างนะครับเซตนี้แล้วก็ นี่เป็นครอบ น่าจะเป็นไฟท้ายนะครับ นี่เป็นคิ้วครอบหน้า อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะกล่องใส่ของนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเต็มเต็มเต็มหรือว่าอยากจะติดตามผลงานชิ้นอื่นๆได้ที่ช่อง YouTube Priaw Riku นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับ Priaw Riku เคฟล่าลอยน้ำสำหรับวันนี้ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย